One News ตรงไปตรงมา
เริ่มต้นข่าวคืนนี้ Special นะครับมีคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับ
ครับ ครับ
กับคดีฆ่าโหดนักเรียนชายชั้นม.6 ซึ่งเป็นลูกชายของผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระแก้วนะครับพี่อ๊อฟพี่
อืม ค่ะ
ครับ
เดียจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
โอ้จำได้ฮะ
ฮะตอนนี้จับตัวคนร้ายได้แล้ว
อ๋อ
โอ้โห จับได้แบบนี้เป็นใครคะแคน
ใช่ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คนร้ายก็คือเป็นเพื่อนสนิท
โอ้โห
เรียนอยู่ห้องเดียวกัน
เพื่อนสนิท
และที่สำคัญคือมาคลุกคลีอยู่ที่บ้านประจำเลย
โอ้โหนี่เขาให้เหตุผลไหมฮะว่าทำไปเพื่ออะไรเพราะอะไรฮะ
โอ้โห
ใช่ครับสาเหตุเนี่ยเจ้าตัวอ้างว่าคนตายเนี่ยติดเงินอยู่500 บาท
อืม
ซึ่งเป็นเงินค่ายาเสพติดด้วย
ครับ
อันนี้ก็เป็นคำให้การของทางผู้ต้องหานะครับ
ค่ะ
ครับ
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
สาเหตุก็คือมันไปทวงตังค่ายาเสพติด ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไร
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ500 บาทอะไรเงี้ย
ผ่านไป 24 ชั่วโมง ในที่สุดตำรวจอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วก็สามารถคลี่คลายคดีฆาตกรรมภูมิรพีวรนามนักเรียนชั้นม.6 ลูกชายวัลลภวรนามผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นเพื่อนสนิทร่วมห้องเรียนด้วยกันนั่นเอง เด็กหนุ่มวัย 18 ปีในชุดปิดบังใบหน้ามิดชิดถูกนำตัวมาแถลงผลจับกุมพร้อมด้วยเสื้อกล้ามสีเขียวและกางเกงนักเรียนขาสั้นสีกากีที่เขาสวมใส่ในวันเกิดเหตุรวมทั้งรถจักรยานยนต์ Honda Wave 125 ทะเบียนกไก่พพานจจาน851สระแก้วที่ใช้เป็นยานพาหนะในวันก่อเหตุ เด็กหนุ่มให้การกับตำรวจโดยอ้างว่าภูมิรพีติดค้างค่ายาเสพติดอยู่500 บาทเย็นวันที่ 5 มกราคม 2559 หลังทำรายงานกลุ่มเสร็จจึงเรียกไปที่เกิดเหตุแล้วเอ่ยปากทวงถามเมื่อถูกปฏิเสธและคู่กรณีชักปืนที่พกติดตัวอยู่เสมอยิงขู่ขึ้นฟ้าหนึ่งนัดแล้วหันปากกระบอกปืนเข้าใส่จึงเกิดการต่อสู้กันขึ้น
นายวรพงศ์ก็ถามทวงถามว่า สตางค์ค่ายากูเมื่อไหร่จะให้ น้องจีนว่ากูไม่มีนะอย่างเงี้ยพอไม่มีปุ๊บก็ น้องจีนเขาบอกการจะมาให้การว่าน้องทีม ก็ชักปืนออกมายิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดแล้วหันปากกระบอกมาทางเขาแล้วเขาก็เลยต่อย ไปหนึ่งครั้งแล้วก็ล้มลงไปเขาก็เอาปืนกระบอกดังกล่าวมายิง ยิงไป3 นัดเนี่ยรู้สึกว่ากระสุนจะเข้าอยู่2 นัดนะครับเสร็จแล้วก็ หลังจากนั้นพวกเกรงว่าจะไม่ตาย ก็เลยใช้อาวุธปืนนะครับคือด้ามปืนหรือส่วนไหนของปืนไม่ทราบว่าทุบไปที่ศีรษะและใบหน้าจนเกิดแผลดังกล่าวนะครับ
ตำรวจคุมตัวเด็กหนุ่มไปทำแผนยังจุดเกิดเหตุนี่เป็นจังหวะที่เขาแย่งปืนจากภูมิระพีออกมากระหน่ำยิง3นัดเข้าเป้า2นัดก่อนจะใช้ด้ามปืนกระหน่ำตีที่ศีรษะอีกหลายครั้งแล้วกลับไปขึ้นรถจักรยานยนต์ย้อนกลับบ้านนำปืนมาซุกซ่อนไว้บริเวณนี้ แม้จะจับคนร้ายได้แล้วแต่วันลบยังไม่เชื่อสนิทใจว่าผู้ต้องหาก่อเหตุเพียงลำพังน่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุมากกว่า2คนขึ้นไป
แล้วก็ผู้ที่ทำร้ายน่าจะไม่ต่ำกว่า3หรือ5เพราะว่าดูจากเศษบุหรี่ณที่เกิดเหตุ ซึ่งมันน่าจะเป็นคนที่ช่ำชองพื้นที่พอควร
วันลบค่อนข้างเศร้าใจเมื่อรู้ว่าเพื่อนสนิทที่เคยไปมาหาสู่ลูกชายที่บ้านตลอดคือคนที่ฆ่าลูกชายตัวเองและเพื่อนสนิทได้ลงคอเพียงเพราะเงินแค่500 บาท
One News ตรงไปตรงมา